3, 2, 1.
ฟัง สวัสดีค่ะ เราจะทำอะไรกันคะ วันนี้วันอะไรคะ แข่งขันกีฬาสีครั้งแรกของข้าวปังใช่ไหมคะ แข่งอะไรบ้าง
แข่ง
นะคะจะชนะไหมคะ โอเค อืม
เอ้ยข้างหน้านี่ตบกันให้ยับเลย
มองกล้องแล้วตะวัน บ๊ายบาย
บาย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 
บ๊ายบาย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
นายชัชวาลสนธิ
นายเป็นหนึ่งชื่นงาม
ขอปฏิญาณตนไว้ณที่นี้ว่า
ขอปฏิญาณตนไว้ณที่นี้ว่า
ข้าพเจ้าจะเป็นนักกีฬาสมัครเล่น
ข้าพเจ้าจะเป็นนักกีฬาสมัครเล่น
จะแข่งขันกีฬาด้วยจิตใจ
จะแข่งขันกีฬาด้วยจิตใจ
ของนักกีฬาอย่างแท้จริง
ของนักกีฬาอย่างแท้จริง ครับขอบคุณ ท่านนักกีฬาอาวุโสนะครับ นี่ก็เป็นการ ขบวนที่ตามเป็นขบวนถัดไปก็คือขบวนสีฟ้าขอเสียงปรบมือให้กับขบวนสีฟ้าหน่อยครับผม นะครับมีขบวนธงนะครับธงสีธงชาติและก็ธงโรงเรียนตามไปนะครับ สวยงามนะครับสวยงามมากครับนักกีฬาวันนี้ดูสดชื่นนะครับชื่นมื่นชื่นบานและขบวนที่ตามถัดไปคือขบวนสีชมพูครับ อันนี้ก็ไม่ยอมกันเลยทีเดียวนะครับ โอเค
สีฟ้าออกนะครับโอเคลุกขึ้นครับลุกขึ้น ให้ครู
เดี๋ยวครูจะเป่านกหวีดนะ
ให้ครูเป็นหันหลังเอา
โอ้โห
สีชมพู
อ้าวสีชมพู โอ้โห เมื่อกี้เก้าอี้มันเท่าใช่ไหม เมื่อกี้เก้าอี้มันเท่ากัน อ๋อต้องหวีดหันหลังด้วย โอ้
นะครับใครนั่งก่อนสีชมพูนักเรียนใครนั่งก่อน
ไม่ทันผู้ปกครองเลยมั้ง
ให้กำลังใจด้านในครับด้านนอกเต้นได้นะครับด้านนอก ผู้ปกครองออกหนึ่งท่านแล้วนะครับ
ผู้ปกครอง ตอนนู้นใครโอ้โหตอนนู้นเบียดกันหนูออกนี่โอ้โหเป็นไง สู้ชมพูปุ๊บ เฮ้ยเรียบร้อยครับยกแรกสีชมพูฝ่ายชนะนะครับ อ้าวสลับฝั่ง
แรงแรงเร็วเร็วแรงแรงแรงดึง
คนต่อไปครับคนต่อไป เอา ด้านอย่างวิ่งไวเอาใส่เลยลูกอย่าช้าใส่เลยแล้ว ชมพูไปสองคนแล้วชมพูไปสองคนแล้ว
ใส่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับค่อยวิ่งนะครับค่อยวิ่งไปใส่ไป
ใส่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ใส่ให้ไววิ่งให้ไว เฮ้ยจะ โอ้โหสุดยอดชมพูสุดยอดเอาเร็วสีฟ้าเลยนะลูกใส่ไว้สีฟ้าใส่เร็วเร็วเร็ว เอา โอ้โหมาแล้วมาแล้ว ใครวิ่งแล้วนั่งลงลูกจะได้รู้เหลือกี่คน โอ้โห คู่นี้จี๊ดคู่นี้จี๊ดยังไงอย่าเพิ่งให้ลูกอย่าให้ลูก
ระวังล้มระวังล้ม
เอาเร็วเร็วลูกนี้ไปลูกไปไป
ดึงขึ้นสูงดึงขึ้นสูง
หมดหรือยัง เอาเฮ้ยังหมดแล้วเฮ้ยัง สีม้าหมดหรือยังลูก อ๋อ สาวสวยยิงสวยมากครับ
เป็นลูกเตะของสีฟ้า
วิ่ง เลี้ยงบอลมาครับคุณนึกว่าเมสซี่วิ่งมาเองเมื่อกี้นะ มาแล้วลูกล็อกหลบล็อกหลบมาล็อกซ้ายแล้วก็ยิงเลย
เอา
สุดยอดจริงตัวนี้จี๊ดมาก ออกไปแล้วครับ
สีชมพูได้แล้วได้แล้ว
ชมพูล็อกลงมาล็อกขวาผ่านไหมไม่พ้นผ่านกองหลังสกัดไม่ได้ ปึ๊บส่งไป ไม่ยอมให้ยิงเลยเห็นไหม
สีฟ้าจะเอาคืนได้ไหมครับสีฟ้า ใกล้หมดเวลาแล้วนะครับสงสัยจะได้
กรรมการดูเวลานะกรรมการหมดเวลาเลยครับ
ยิงลูกโทษ
หมดแล้วก็ต่อได้เลยนะครับกรรมการ
ขอเสียงกรี๊ดไปด้วย
เต้นแรง เอาเร็วสีไหนเต้นแรงสีนั้นชนะ
เต้นอย่างเดียวไม่สนเสียงแล้ว
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า ลงแรง ลั่น
โอ้โหไม่ยอมกันเลย
สีชมพูเต้นเยอะๆ
ดูแถมยายแลบแถมยายแลบ
เสร็จแล้วนั่งลงเลยเสร็จแล้วนั่งลงนั่งลงเสร็จแล้วนั่งรอดูนั่งรอ เร็วเร็วเร็วสีฟ้าไป เฮ้ยตัวนี้จี๊ดตัวนี้จี๊ดตัวนี้ลมกดลมกดมาแล้ว เอาเร็วเร็วเร็วยังไงทันไม่ทัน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 เร็ว โอ้โห นะครับสีชมพูเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ
โอ้โหเฉือนกันนิดเดียวนะครับสุดยอดจริงๆ
โอเคนะครับ
วิ่งเอานะอย่ากลิ้งนะวิ่งเอานะ
ไปเลย
อ้าว เอาคุณเป็นเองใครวิ่งวิ่งด้วยน่ะ
เฮ้ยแกอย่าเพิ่งมาวิ่งกับเขาออกมา
เอ๊ะเอ๊ะเอ้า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 เร็ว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 เอ้ยไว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 
สุดท้ายสุดท้ายเอาสิ
สุดท้ายสุดท้ายเร็วนิดเดีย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 ว
ชมพูชนะอีกแล้วขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว เอ้ย สีชมพูมาคนต่อมาลูกชมพู มาครับมายืนตรงนี้เลย เราฟังเสียงนกหวีดนะเดี๋ยวเราฟังเสียงนกหวีดก่อน โอ้ย รอกันนะลูกนะ โยนลูก โอ้ย โอ้ย นักเรียนบอกคุณครูสูงนะเป็นคะแนนพิเศษครูทวิน
ครับผม
ถ้าเข้านี่2 แต้มใช่ไหมครูทวิน
ครับ คนนี้เท่าไหร่ละ
ได้
ได้ได้ได้โอเค
สีฟ้านำไปนะครับโอ้โหหนึ่งลูก
เหลือกี่คนเหลือกี่คนใครโยนแล้วนั่งลงใครโยนแล้วนั่งลง ใครโยนเสร็จแล้วนั่งลงเลยคุณจะวิ่งไปดูอ่ะ ใจเย็นๆใจเย็นโอ้
มาดู
นิดเดียวจริง
คนสุดท้ายใช่ไหมครับหมดหรือยัง
หมดหรือยัง
ยังอ๋อ ครับผม
โยนแล้วนั่งลง นั่งลงครับนั่งลงเหลือกี่คนเหลือสีฟ้าเหลือกี่คน
โอ้
โอ้โห
ชมพูมาครับ
เฉียดตะกร้าไปนิดเดียวนะครับ
อ้าวสอง โอ้ยยังไม่เข้าไม่เข้าสีฟ้าถ้าเข้าชนะเลยมา คุณครูมีรางวัลไหมครับอันนี้มีเดี๋ยวรับรางวัลนะครับ สีฟ้าเป็นฝ่ายชนะครับผม
สองเซตเลยไหม2 ใน 3แล้วใช่ไหม
ครับเรียบร้อยครับอันนี้แต้มขาดเลย
โยนบอลในระดับชั้นอนุบาลถึงป.1
โอ้ย
เกือบนะครับเกือบเข้า
มันใหญ่ไปใช่ไหมเนี่ย เลยไปนิดนึงโอ้ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสองท่านนะครับ
สีชมพูว่าไงสีชมพู
ส่งไปแล้วนะฮะโอ้โหออกไปเรียบร้อย
ออกข้างไปนะครับสีฟ้าสีฟ้าได้บอล
โอ้โห
ออกข้างไปนะครับสีชมพูเป็นลูก
ออก
ออกหลังไปนะครับออกหลัง เป็นลูกตั้งเตะของสีฟ้านะครับเตะขึ้นหน้านะครับ
ดูเอา
เอาไปไหนแล้วเอาสีชมพูได้ลูกสีชมพูอย่ายิงเข้าประตูตัวเองนะยิงกลับมา
กระชากขึ้นไป มายืนฝั่งนี้ เลี้ยงขึ้นมา
เอาคุณกินกันอยู่ที่กลางสนาม
ขึ้นมา
ออกข้างออกข้างไหมไม่ออก
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ต่อไปต่อไป
ไม่ออกเล่นต่อไปครับเล่นต่อไป
ตามกรรมการ
สีชมพูได้ลูกสีชมพูได้ลูกออกข้างไปอีกแล้วครับเป็นลูก
โอ้โห
ออกหลังไป เอาสีชมพูเตะมาแล้วสีชมพูทำไงทำยังไง กระตุกสกัดด้วยสีฟ้านะครับ ออกข้างไป
โอ้โอ้
ยิงด้วยสีชมพูออกข้างไป
ออกข้างสนามมันเล็กไปไหม
สีฟ้าได้ลูกครับสีฟ้าได้ลูก
สีชมพูถอยหน่อย
สีฟ้า
ยืดยืดยืดโอ้โห
ออกไปนิดเดียว
เกือบเป็นประตูฮะลูกนี้เฉียดเสาไปนิดเดียวจริงๆ
ต้องเตะครับต้องเตะหน้าประตู สีชมพูเตะขึ้นหน้าไปครับสีชมพู
ออกข้างไปลูกนี้ฮะ ตอนนี้โค้ชทั้งสองฝั่งกำลังสั่งการนะเคร่งเครียดกันเลยทีเดียวอ้าวว่าไงว่าไงโอ้โห
เอายังไงยังไงยังไงสีฟ้าจะทำประตูเพิ่มได้ไหม
ต่อไปต่อไปกรรมการไม่เป่าครับ
เอายังไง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 
ว่าไงโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาฟาวครับฟาว
กรรมการสั่งแล้วเอาฟาวฟาว ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
บ๊ายบายนะบ๊ายบาย โอเค เสร็จสิ้นเรียบร้อย